สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนนะครับ แนะนำวิธีการ ลบหนวดเครานะครับบนใบหน้าออกดังภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า มีหนวดมีเครา ขึ้นเต็มใบหน้าเลยนะครับผม ซึ่งเรามีวิธีการลบนะครับ พอเราลบออกมาแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หน้าเนียนใสเนียนขึ้นเลยนะครับผม ก็ช่วงท้ายๆก็จะมีเป็นเหมือนแบบ สอนนะครับว่าแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆครับทำให้ผิวดูขาวแล้วก็ดูเนียนขึ้น นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าสองภาพนี้นี่ก็แตกต่างกันเยอะเหมือนกันครับ อันนี้คือก่อนทำนะครับ อันนี้คือหลังทำแล้วโอ้โหดูหล่อขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับ ส่วนวิธีการทำนั้นทำยังไงเราไปดูกันเลยครับผม ก็เปิด Photoshop ขึ้นมาเลยนะครับผม ผมใช้เป็น Photoshop ซี ซี นะครับ ก็ไปเปิดไฟล์เลยนะครับ เอารูปนี่ ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีหนวดเครานี่ เยอะมากๆเลย เรามีวิธีการลบนะครับผม แต่อันดับแรกเนี่ยเรามาเรียนรู้เรื่องของการใช้ การเลื่อนภาพดีกว่านะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำมากยิ่งขึ้น ก็อย่างแรกเลยนะครับผมการซูม ซูมยังไง ก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับผม แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ ก็เป็นการซูมนะครับผม พอถ้าเลื่อนลูกกลิ้งธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นการแบบขึ้นลง ถ้าเรากดปุ่ม Control ค้างแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งก็จะเป็นซ้ายขวานะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยมันก็จะได้แบบ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็เรามาดูวิธีการเลยนะครับ ก็ Copy Layer ขึ้นมาก่อนนะครับ สักสักหนึ่ง Layer นะครับ เพื่อมันผิดพลาดหรือยังไงนะครับ ก็กด Ctrl J นะครับ อ่า เป็นการ Copy Layer นะครับ เพื่อแบบอันนี้เสียแล้วก็ ยังเหลืออันนี้อยู่นะครับ ก็ซูมเข้าไปสักหน่อยหนึ่งครับผม ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ปากกาเนี่ยครับ Pen Tool เนี่ยนะครับ หรือ จะกดปุ่มตัว P ก็ได้ครับ P บนคีย์บอร์ด ก็เป็นเครื่องมือนี้นะครับ ก็พวกนี้มันก็บอกอยู่นะครับว่า คีย์ลัดของมันเนี่ยคืออะไรบ้าง เช่นตัวนี้นะครับ ตัว L นะครับ ตัวนี้ตัว I นะครับ ตัวนี้ตัว E กดปุ่มตัว E บนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเอ่ออย่างลบนะครับ กดตัว V ก็เป็นของตัว V ครับ ตัวนี้ครับ ตัว V อ่า ก็คีย์ลัดข้อดีก็คือว่าเราจะทำงานได้รวดเร็วครับ ไม่ต้องมาคอยแบบโอ้คลิกนู่นคลิกนี่มันช้านะครับ อ่า เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี่เลย Pen Tool นะครับ อันดับแรกก็ อ่า select เลือกเลยครับผม เป็นเส้น path นะครับ ให้มันเลยขอบหนวดมาสักสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ อ่าทำไปทีละหน่อยก็ได้ครับ ปึ๊บ อ่า สักขนาดนี้ก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บ ก็ลากให้เส้นมัน เอ่อ ก็เลื่อนดูนะครับ อ้อ ถ้ากดปุ่ม Space Bar นะครับ แล้วก็พร้อมกับ drag เมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ เราก็จะสามารถ อ่า โอ้ย ลื่นไหลครับ เลื่อนรูปได้อย่างอิสระนะครับผม อ่า ใช้ควบคู่กันไปนะครับ โอเค พอเส้นมาจบกันแล้วก็ปล่อยนะครับผม ก็คลิกขวานะครับ เลือก Mask Selection ใส่ไปสักสักสามนะครับผม ลอง Ctrl X ดู ออก Ctrl Z ก่อนนะผมผิดพลาดปิดตานี่ก่อนนะครับ มันจะฟุ้งๆขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ Ctrl Z อ่า แล้วก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับผม นี่เลยอันนี้เลยนะครับ ก็คลิกขวาครับ ปรับไซส์ตามความเหมาะสมสักขนาด ขนาดนี้ก็ได้ครับ โอเค กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็จิ้มบริเวณพื้นผิวพวกนี้นะครับ แล้วก็จิ้มปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มาเอ่อกดกด Alternate ค้างนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นรูปเป้าอย่างเงี้ย แล้วก็กดเมาส์ซ้ายนะครับ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็เอามาระบายครับ สังเกตดูครับผมว่าตรงเนี้ย มันจะค่อยๆเลื่อนไปครับ ถ้ามันไปโดนหนวดคือมันจะพื้นผิวหนวดมาระบายครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อคอยเอาบริเวณแถวๆนี้ครับ แล้วก็ปรับความจางตรงนี้นะครับ ว่าอยากให้มันเข้มน้อยแค่ไหนนะครับ เอาสัก เจ็ดสิบก็พอแล้วฮะ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า นะครับผม เอาพื้นผิวที่มันใกล้เคียงกับพวกนี้มากที่สุดนะครับ อ่าเอาผมเข้าไปสักนิดนึงนะครับ อ่าเยอะหน่อยก็ได้นะ โอเคปึ๊บอ่าแล้วก็สักหน่อยนึง ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ โอเคนะครับผมจากนั้น กด คอนโทรล ดี ครับเพื่อเอาเส้น มาร์กออกนะครับผม คอนโทรล ดี อ่านะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันออกแนวขาวๆหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาจจะใช้เอ่อนี่ก็ได้ครับ เอาเป็นนี่เลย เอาใหญ่ไปครับเอาเล็กสักนิดนึงอ่าปรับให้เหลือสักเอ่อน้อยๆครับ อาจจะดำไปครับ ก็มาระบายฮะ ตรงนี้ให้มันดูไม่ดำเกินไปฮะ แล้วก็มีบริเวณนี้มันยังดูแบบ ไม่แนบเนียนเท่าไหร่ก็ใช้เครื่องมือเดิมครับ ตัวนี้ฮะกดตัว S นะครับผมก็เอาบริเวณใกล้เคียงครับ ปรับจางๆสักนิดนึง บริเวณนี้ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่าให้มันดูแบบ นะครับ ถ้ามันขาวไปก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ อ่าค่อยๆระบายไปครับ อ่า ก็พอดูเอี่ยมอ่องขึ้นมา หน่อยแล้วนะครับผม จากแบบนี้ ก็เหลืออย่างนี้นะครับผม อ่า จากนั้นเราก็ทำวิธีนี้เลยนะครับผมกับ หนวดส่วนอื่นๆที่เราต้องการเอาออกอ่าอย่างตรงนี้ อ่า ปึ๊บอ่าครับผมตรงนี้ก็ละเอียดนิดนึงนะครับเพราะอยู่ใกล้ริมฝีปาก เผื่อบางคนแบบจะเอารูปไปสมัครงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบมีหนวดดูไม่เรียบร้อยนะครับแล้วขี้เกียจไปโกนนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ใช้วิธีเดิมครับเลือกพื้นผิวที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะถ้าเอาพื้นผิวตรงอื่นมาเห็นไหมครับมันจะดูขาวๆเว่อร์ๆเกินครับไม่โอเคฮะ โอ้ Ctrl Z นะครับผม สมมติถ้าเราระบายผิดก็ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ก่อกลับได้ครับตามขั้นตอนที่มีมาให้ ถ้าใครไม่มีไอ้ตรงนี้ก็ไปที่ Windows แล้วก็ นี่นะครับ อยู่นี่ก็เลือกได้นะครับ โอเค ต่อกันเลยครับ ตรงนี้ต้องออกดำๆนิดนึง ออกดำๆหน่อยนะครับ Ctrl D นะครับผม โอ้ ดูขาวไปครับ ก็ทำมันดำนิดนึงฮะ เส้นตรงนี้มันดูฟุ้งๆไม่แนบเนียนครับ ใช้ตัว P ครับ เอาขอบๆที่มันเลยออกมาเนี่ยครับ เอาสักเอ่อหนึ่งก็พอครับ กดตัว S นะครับ ใช้เอ่อจิ้มตรงเสื้อนะครับ แล้วมาระบายแทนครับ ปรับตรงนี้เป็นสักหนึ่งร้อยครับ โอเค ก็เอาตัวนี้ระบายครับ ส่วนที่มันดำๆโอ้ ดำไปครับ ก็อาจจะใช้ตัว Clone Stamp Tool นะครับผม ก็เครื่องมือไฮไลท์ของเราครับวันนี้ มาคอย เอ่อ จิ้มไล่พื้นผิวก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ตัดออกก็ได้นะครับ ไม่ควรเอาไว้นะฮะตัวนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ใส่เลขสามลงไปนะฮะ แล้วก็จัดการ เลยครับผม เอาไม่ต้องเอ่อเข้มมากก็ได้ครับ เวลานั้นเราจะได้กะกะสีผิวได้ง่ายๆนะครับผม ค่อยๆระบายไปก็ได้ครับ เพื่อให้ดูแบบ เนียนๆนะฮะ โอ้ เพราะว่าจริงๆแล้วคนเราเขาก็โกนกันไม่ค่อยเอี่ยมหรอกครับ เพื่อความเป็นธรรมชาตินะฮะ นี่ครับ เปรียบเทียบ อ่า วิธีนี้ง่ายๆครับ เอา เพิ่มหน้าเนียนนิดนึงครับผม โกนเสร็จแล้วเนี่ยหน้าเราต้องเนียนนะ เอ้ย ก็เพิ่มความขวาครับ กด คอนโทรล เอ็ม ฮะ ไปดูขาวๆสักนิดนึงฮะ โอเค ก็ไปที่ฟิลเตอร์นะครับผม Noise แล้วก็ Reduce Noise นะครับผม เซตก็ตามนี้เลยครับผม ปรับตรงนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ก็ เอ่อ สัก หก ก็ได้ครับ ชาเปียน ตัวนี้ก็ อยากเอาเนียนแค่ไหนครับ ระดับ สอง สาม สี่ ตามความเนียนครับ เอาสิบเลยครับ เนียนเนียน อ่า นี่ครับ เปรียบเทียบกันเลยครับ วิธีนี้นะครับผม วิธีการโกนหนวด ถ้ามันยังดูไม่ละเอียดก็ใช้วิธีเดิมครับ ตัวนี้เลยครับผม จิ้มบริเวณพื้นผิวที่ใกล้เคียงครับ แล้วมาระบายฮะ อ่า ง่ายมากๆเลยนะครับผม วิธีนี้ สำหรับการโกนหนวด นี่นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับผม